สวัสดีครับ STEEL Review Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการลบโปรไฟล์ beta ของ iOS เวอร์ชันสิบห้า ออกนะครับผมก็อาจจะมีหลายๆคนนะครับผมที่ได้ไปลงทะเบียนนะครับผมเพื่อทดลองใช้ iOS รุ่น Beta นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการที่จะอัปเดตให้เป็น iOS เวอร์ชันใหม่นะครับผมณวันนี้นะครับวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตอนนี้เนี่ย iPhone นะครับผมก็ได้ปล่อยอัปเดต iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ออกมานะครับผมแต่สำหรับเครื่องนี้นะครับผมได้ลงทะเบียนทดลองใช้ตัว beta อยู่นะครับผมทำให้นะครับเวลาเราเข้ามาเช็ครายการอัปเดตที่หน้าซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับผมจะไม่ขึ้นเวอร์ชันล่าสุดให้นะครับเพราะว่าเครื่องนี้นะครับผมได้ไปลงทะเบียนทดลองใช้ตัว beta อยู่นะครับดังนั้นนะครับผมเราจะต้องไปลบตัวโปรไฟล์ beta ออกก่อน จึงจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการลบโปรไฟล์ตัว beta กันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับให้ไปที่การตั้งค่านะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับผมก็ให้เลื่อนขึ้นมานะครับผมไปที่คำว่าทั่วไปนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับผมไปที่คำว่าการจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์นะครับก็เข้าไปปุ๊บนะครับผมเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับให้กดไปที่โปรไฟล์ที่เราต้องการจะลบนะครับผมในที่นี้นะครับผมเป็น iOS สิบห้า Beta Software Profile นะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับอ่าเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับให้มากดที่คำว่าเอาโปรไฟล์ออกนะครับผมกดปั๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัส หก หลักให้เรียบร้อยนะครับ กดคำว่าเอาออกนะครับ กดคำว่าเริ่มการทำงานใหม่นะครับผม รอเครื่องรีบูตกลับขึ้นมานะครับ ตอนนี้มือถือก็รีบูตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองล็อกอินกันดูนะครับนี่เราก็เข้ามาในเครื่องแล้วนะครับผมจะสังเกตได้ว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมก็ยังคงอยู่นะครับผมสำหรับการลบโปรไฟล์เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อแอปพลิเคชัน และก็ข้อมูลภายในโทรศัพท์ของเรานะครับผมสามารถที่จะลบโปรไฟล์ beta ออกได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปที่การตั้งค่ากันดูสักหน่อยนะครับผม อ่าแล้วเราก็ไปที่อ่าขึ้นมาแล้วรายการอัปเดตซอฟต์แวร์พร้อมให้อัปเดตกดเข้าไปปุ๊บ อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้ iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ตัวล่าสุดก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับผมมันไม่แสดงขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าเราได้ไปลงทะเบียนใช้งานตัว beta อยู่นะครับผมดังนั้นนะครับผมใครที่ต้องการที่จะอัปเดตให้เป็น iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับผมแต่ว่าเคยไปลงทะเบียนใช้โปรไฟล์ beta ไว้นะครับก็ต้องไปลบโปรไฟล์ beta ก่อนนะครับผมอ่ะหลังจากนั้นก็เข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็มาทำการดาวน์โหลดและติดตั้งได้เป็นปกติเลยนะครับปึ๊บเข้าไป หลังจากที่ระบบได้ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับผมเราก็มากดติดตั้งนะครับปึ๊บอ่า แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ปกตินะครับผม เดี๋ยวไปที่การตั้งค่านะครับ ไปเช็คเวอร์ชันกันหน่อยนะครับผม รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ อ่ะ ตอนนี้เป็น สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง แล้วนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับผม อ่ะสำหรับท่านใดนะครับผมที่เคยลงทะเบียนใช้ตัวโปรไฟล์ beta เอาไว้ก็อย่าลืมนะครับ ต้องเข้าไปลบตัวโปรไฟล์ beta ออกก่อนนะครับผมจึงจะอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันล่าสุดได้นะครับผม อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review Channel นะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ